โจทย์บอกมานะครับน้องว่าความน่าจะเป็นที่ทีมฟุตบอลไทยจะชนะเท่ากับ1/3ในการแข่งขันแต่ละครั้ง ถ้าทีมไทยลงแข่ง3ครั้ง แล้วความน่าจะเป็นที่จะชนะ2ครั้งเป็นเท่าใด ความน่าจะเป็นในการแข่งแต่ละครั้งแล้วจะชนะเท่ากับ1/3ดังนั้นความน่าจะเป็นในการแข่งแต่ละครั้งแล้วจะไม่ชนะ หรือก็คือเสมอหรือว่าแพ้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับน้อง ก็ต้องเป็น2/3นะครับ เพราะว่า1/3รวมกับ2/3น้องก็จะได้เป็น1ก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับแข่งขัน3ครั้ง ก็จะมีครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับ โจทย์ให้เราหาความน่าจะเป็นที่จะชนะ2ครั้ง พี่ถามน้องนะครับแข่ง3ครั้งชนะ2ครั้งเนี่ยเป็นไปได้กี่กรณีครับ ก็เป็นไปได้3กรณีนะครับ กรณีแรกก็คือครั้งที่1ชนะ ครั้งที่2ชนะ ครั้งที่3ไม่ชนะ กรณีที่2ก็คือครั้งที่1ชนะครั้งที่2ไม่ชนะครั้งที่3ชนะ กรณีที่3ก็คือครั้งที่1ไม่ชนะครั้งที่2ชนะครั้งที่3ชนะ น้องก็มาดูที่กรณีแรกนะครับ ครั้งที่1ชนะความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ1/3การแข่งยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ ครั้งที่2ชนะความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ1/3การแข่งยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ ครั้งที่3ไม่ชนะความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ2/3นะครับ1คูณ1คูณ2น้องก็จะได้2ส่วนด้วย3คูณ3คูณ3น้องก็จะได้27ต่อมานะครับน้องก็มาดูกรณีที่2ความน่าจะเป็นที่ครั้งที่1จะชนะก็จะเท่ากับ1/3การแข่งยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ ความน่าจะเป็นที่ครั้งที่2จะไม่ชนะก็จะเท่ากับ2/3การแข่งยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ ความน่าจะเป็นที่ครั้งที่3จะชนะก็จะเท่ากับ1/3 1คูณ2คูณ1ได้2ส่วนด้วย3คูณ3คูณ3ได้27สุดท้ายกรณีที่3ครั้งที่1ไม่ชนะความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ2/3การแข่งยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ ครั้งที่2ชนะความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ1/3การแข่งยังไม่จบนะครับก็คูณต่อ ครั้งที่3ชนะความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ1/3 2คูณ1คูณ1ได้2ส่วนด้วย3คูณ3คูณ3ได้27ต่อมาน้องก็จำไว้เลยนะครับ ภายในกรณีเดียวกันเนี่ยให้คูณกัน แต่ถ้าเกิดระหว่างกรณีเนี่ย ให้น้องเอามาบวกกันนะครับ ดังนั้นน้องจะได้เป็น2ส่วน27บวกกับ2ส่วน27บวกกับ2ส่วน27 2บวก2บวก2ได้6นะครับดังนั้นน้องจะได้เป็น6ส่วน27น้องเอาแม่3ตัดนะครับน้องจะได้เป็น2ส่วน9ดังนั้นนะครับน้องลงแข่ง3ครั้งความน่าจะเป็นที่จะชนะ2ครั้งก็จะเป็น2ส่วน9 2ส่วน9ก็จะตรงกับตัวเลือกที่3ดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อ3โอเคนะครับ